สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันนะครับในช่วงเวลาปกติแต่ช่วงนี้เราเจอกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าโควิด -19 เล่นงานทั้งโลกอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่ายังมีหนึ่งลีกที่เราพึ่งพาได้เสมอนั่นคือเบลารุสพรีเมียร์ลีกซึ่งวันนี้ผมเอามาฝาก 3 คู่ครับโดยคู่แรกไปที่เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรงนะครับเราดู FC Minsk ทีมอันดับ 7 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางตอร์ปิโดโซดิโนทีมอันดับ 3 ครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดในคู่นี้เนี่ยเป็น FC Minsk ทำได้ดีกว่านัดที่แล้วนะครับเอาชนะ2ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ FC Minsk เนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับ ล่าสุดเอาชนะสลาเวียโมซีมา 3 ประตูต่อ 1 ส่วนทางโตบิโดโซดิโนเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดเสมอกับทางลูเบรสมา 0 ประตูต่อ 0 ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ทางมินส์เนี่ยตรงกลางจะปั้นเกมโดยทางวลาดิเมียร์เควาซินสกี้นะครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางรามานกิบรอฟสกี้เอาไว้นะครับส่วนทางตอร์ปิโดโซดิโนเนี่ยตรงกลางจะมีทางวาเลรี่กอบาชิกครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคิริลเปมูดรอฟนะครับคู่นี้ต้องบอกว่า FC Minsk แม้ว่าอันดับจะต่ำกว่า แต่ว่าปลดล็อกกลับมาชนะเกมแรกได้ในรอบ 4 เกมความมั่นใจกลับมาพอสมควรแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วย แล้วก็พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ 9 เกมหลังเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง 7 เกม ส่วนทางโตบิโดโซดิโนเนี่ยเสมอแบบยิงไม่ได้มา 2 เกมติดๆแล้วนะครับเราต้องบอกพวกเขาเป็นทีมที่เกมเยือนไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้ว แล้วก็ 7 เกมหลังสุดเนี่ย ชนะได้แค่เกมเดียวในการไปเล่นเป็นทีมเยือน เพราะฉะนั้นผมมองว่า FC Minsk โมเมนตัมกำลังกลับมาครับ น่าจะมีความมั่นใจด้วยในการเล่นในบ้าน น่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางโตบิโดโซดิโน2ประตูต่อ1ครับคู่ที่ 2 มาที่เวลา2ทุ่มตรงเราไปดูรูเบรสนะครับทีมอันดับ 12 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโกโรเดย่าครับทีมอันดับ 6 โดยคนที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางโกโรเดย่าเอาชนะ 2 ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับรูเบรสเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับล่าสุดก็เสมอทางโตบิโดโซดิโนมาอย่างที่บอกเมื่อกี้0ประตูต่อ0นะครับส่วนทาง โกโรเดย่าเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดแพ้กับทางขายใหญ่อย่างทางบาเต้บริซอฟมา 2 ประตูต่อ0นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับวันนี้ทางรูเบรสเนี่ยเกมรุกน่าจะพึ่งพาไปที่ทางอับดุลลาดิอาโลกองหน้าตัวเป้าของพวกเขานะครับส่วนทางโกโรเดย่าเนี่ย จะมีทางเซอร์เกย์อาคิปอฟครับเป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมในการพังประตูนะครับคือต้องบอกว่ารูเบสเนี่ย3เกมหลังไม่มีแพ้ใครครับแล้วก็เกมแต่ว่าต้องบอกว่าเกมรุกในแย่เหลือเกินนะครับ5เกมหลังเนี่ยยิงได้แค่ลูกเดียววันนี้ต้องมาเจอกับทางทีมที่อันดับเหนือกว่าด้วยอย่างทางโกโรเดย่าที่แพ้เกมล่าสุด ทำให้สถิติการชนะรวดในหยุดไว้ที่ 3 เกมนะครับแต่ว่าเกมรุกพวกเขาจัดจ้านครับ3เกมหลังเนี่ย4เกมหลังเนี่ยยิงได้ถึง 3 ประตู แล้วเกมที่แล้วที่แพ้เนี่ยก็แพ้ขายใหญ่มาอย่างที่บอกวันนี้ต้องมาเจอกับทางรูเบสแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าเจ้าบ้านฟอร์มแย่ไม่เดียวซะเลยไม่น่าจะผ่านได้ครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน0ประตูต่อ0ครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลา4ทุ่มตรงเราไปดูดินาโมมินส์ครับทีมอันดับ 9 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางสลุตทีมจ่าฝูงนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นมินส์เอาชนะ2ประตูต่อ1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับดินาโมมินส์เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดเอาชนะสโมโลวิซี่มา 3 ประตูต่อ 1 ส่วนทางสลุตเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะเบลซีน่ามา 3 ประตูต่อ 2 แบบสุดมันนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับดินาโมมินส์เนี่ยตรงกลางจะมีทางอีวานบาคาปั้นเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเยฟกินีชิคาฟกาครับส่วนทางสลุตเนี่ยจะมีทางอีกอร์เซเมนอฟครับอยู่ตรงกลางปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมเซดิยุกครับคุณต้องบอกดินาโมมินส์กับฟอร์มเก่งกลับมาแล้วนะครับชนะมา 2 เกมติดๆแล้วถ้ามองที่ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าพวกเขาเป็นทีมที่ขุมกำลังคุณภาพดีกว่าสลุตทีมเยือนที่แม้จะเป็นจ่าฝูงเนี่ยนะฮะพอสมควรเลยเพราะว่าสลุตแม้ว่าจะอยู่ในช่วงร้อนแรงครับ4เกมหลังไม่แพ้ใครแต่ว่านี่ต้องเจองานยากแน่ๆเพราะว่าดินาโมมินส์ฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วก็สถิติที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องบอกว่าเป็นต้องใช้คำว่าบ้านใครบ้านมันครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเล่นในบ้านดินาโมมินส์เนี่ยผมให้ถือหางเจ้าบ้านไว้ดีกว่าครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะสลุตแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงได้2ประตูต่อ1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับ FC Minsk ครับจะเปิดบ้านเอาชนะโตบิโดโซดิโน2ประตูต่อ1ครับคู่ที่2ครับบลูเบรสกับทางโกโรเดียเนี่ยผลน่าจะจบที่ผลเสมอกัน0ประตูต่อ0กินกันไม่ลงนะฮะและคู่สุดท้ายครับดินาโมมินส์เนี่ยจะเปิดบ้านเอาชนะสลุตจ่าฝูงได้2ประตูต่อ1ครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่ @rich-rich ครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับบอกกันทุกวันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนในการติดตามมากๆนะครับวันนี้ตาลาเป้าคงหมดหน้าที่ตรงเพียงเท่านี้แล้วนะฮะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ